สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว hagna Channel ครับพี่น้อง มามื้อนี้ตำตีนไก่นะครับตำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับสามสิบ สามสิบกว่าตีนนะครับ ครบอายุครบอายุนะครับใส่กับผักกรอบๆนะครับโอ้หลายเติบได้พี่น้องโลโลนึงนะครับแบบ กรุบๆละเอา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 กระดูกมันออกแล้วนะครับมาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวท้าวครับบ่หลายใหญ่ห่างลมเย็นมื้อนี้ครับ อืม กรุบกรุบเอ็นดีขนาด เอ็นกรุบกรุบดีขนาดพี่น้อง มีแต่ มีแต่ตีนไก่ล้วนๆ <laughs> วางหันตอนซิมพี่น้อง ซิมแล้วดึงออกมาดีดเข้าตาตับโลด ยังเครื่องอยู่นี่ <laughs> บนเครื่องยังเลย เครื่องพริกเข้าตา <laughs> มอดกระบองบ่าวท้าว อืมนัวนัว ลมก็เย็นช่วยช่วยดีขนาดนี้ ลมแห้งจังหน่อย ซื้อมาแกะเองก็พี่น้องอย่าเอาตัวเพิ่นแกะ <laughs> แต่ว่าก็แกะยากจังหน่อย อืม เอา <laughs> ยังได้อยู่ พี่ อื้อหือบ่มือ มื้อวานนี้ eating อยู่ มื้อนี้ลมวือๆมาเป็นหัวเลยพี่น้อง อืม หาบ่แกะกระดูกต้อง เล็บมันออกต้องต้มเปื่อยๆมันจั่งกินได้ บอกง่ายๆคือ ทอดดูกพี่น้อง บ่ได้ผักหลายดอกมื้อ เอาส่ำหนึ่ง อืมลงทั้งห้านิ้วเลย มาเอิ้งว่ามึงหนวดมาทางเว้ย เนาะ อืม ประมาทขวดจวดจวดเลย มันสิ มันสิบ่มันนี่พี่น้อง เราต้มไอ้เอาเอาไอ้มันมันออกแล้ว มันสิเป็นกรุบกรุบ คือจั่งเรากิน อิหยังล่ะหนังไก่เอ้า <laughs> ว่าไปซั่นปะ <laughs> อืม อืม เอ็นมันมัน กึบกึบดีขนาดพี่น้องเอ้ยอืมบรรยากาศก็ให้คักมื้อนี้ ลมวอยวอยเลย เพื่อพี่น้อง อยากไปลองตำเบิ่งพี่น้อง <coughs> เฮ็ดคือกันกับ ตำหุ่งแต่ว่าเราบ่ใส่เส้นบักหุ่ง เอาอั่นตีนไก่ลงแทน อืมมีนกเขาขันนำจักหน่อย อืม เอาจับมาไว้ทางพี่น้อง <laughs> อืมจับง่าย พี่พี่น้องอยู่ลุ่มพี่ก็ยังเด้ <laughs> อืม อืม ดูกวางอีเล่เลยบัดนี้ กินแบบ เมามันอีหลี กินส่งฝ่าว <laughs> อืมผักกรอบก็ยังตัวพี่พี่น้องผักอิหยังก็เพิ่นเอิ้นผักควาดบ่อืมครับขาประจำมาเลย <laughs> ตัวที่มานำบ่าวท้าวดูๆเลยอืมกินอย่างกินอย่างเมามันเด้อืมเหี่ยแล้วบ่นี่อืมอืมนั่นกรุบกรุบเด้อนะ ช่วงนี้ก็ เห็นข่าวเห็นข่าวว่า โรคภัยไข้เจ็บก็คือยังยังมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คือมันยังบ่ทันหายอยู่ อืม เกลี้ยงเลยบัดนี้ <laughs> เหลืออยู่ จักอันหกอันเจ็ดอัน คักเติบตัวนี้ อืม เปื้อนจักหน่อย <laughs> มื้อวานนี้กินปิ้งไอ้ ปิ้งปลาขาวกับตำบักหุ่งโอ้แซ่บคือกันเด้พี่น้อง ปิ้งปลาขาวกับตำบักหุ่ง ของมันคู่กัน กับส้มตีนงัวห้วยมื้อวานก็กินอัน ตีนงัวมื้อนี้กินตีนไก่ <laughs> กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้า <laughs> บ่เว้าหลายปานใดก็หลายเติบอยู่ <laughs> แนวคนคือปกติกินข้าวเนาะ ก็เว้านัวหัวม่วนไปนำนะครับ บางเทื่อก็เว้านี่ล่ะเว้าผู้เดียวนี่ล่ะ <laughs> กินแล้วก็สิเก็บกระดูกอันม่วน เก็บไว้พี่น้อง เดี๋ยวหมาน้อยมันมา หมาน้อยครับ แข่งกับเขือกับไอ้ กับการแล้วเพิ่นสิมากินโอ้ แซ่บคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว้าย <laughs> อืม เสร็จเกลี้ยงตับ เหลือแต่เครื่อง บักนาวบักเขือ ลมเย็นดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลมโชยโชยเลยอาจสิเสียงลมดังแน่ครับ พัดกอไผ่ อยู่ข้างหลังข้างข้างนี่มื้อนี้บ่าวท้าวนั่งอยู่ฮ่มแค หม้องนี้มันฮ่มดีนะครับลมเย็นมากก็เลยนั่งหม้องนี้ นะครับแล้วก็แสงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ความแซ่บมื้อนี้กรุบๆแซ่บกรุบๆแนวใด แซ่บนัวๆนะครับแซ่บนัวๆเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับตำ ตำซุปเปอร์ตีนไก่ครบอายุ <laughs> นะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอันนะครับ เนาะกะโลโลนิดๆนะครับ กะแซ่บๆกรุบๆพี่น้องสิไปสิไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มสิไปเปื่อย ก็คือต้มเปื่อยแล้วก็เอาไปนอกน้ำแข็งนะครับนอกน้ำแข็งแล้วค่อยมาแกะ มาแกะคือเอามีดกรีดสมมุติว่าเอาโทษเด้อพี่น้องกรีดกรีดกรีดโอ้ยโทษโทษพี่น้องว่าสิว่ายกอันนี้ เอากรีดกรีดนำนิ้วนะครับกรีดนำนิ้วบ่แม่นนิ้วเจ้าของนะพี่น้อง <laughs> กรีดนำนิ้วตีนไก่นั่นแล้วก็ค่อยแงะแงะเอากระดูกออกนะครับส่วนส่วนอันที่มันมันมีตรงไอ้ขาไก่น่ะ บ่ต้องเอาออกเอาไว้จับพี่น้องเวลากินโอ้ ยำได้เต็มๆเลยพี่น้องมันบ่มีกระดูกนะครับหรือ ผู้ที่ต้องการทอบดูกก็คือยำดูกเลยนี่เอา ต้มให้เปื่อยเลย นะครับต้มให้เปื่อยๆเลยเพราะว่าหยังมันสิได้ยำกระดูกได้ นะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วคือยำน่ะมันบ่แหลก <laughs> เอาก็เรียบร้อยนะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับทั้งทาง Facebook แฟนเพจบ่าวท้าว hagna Channel ครับรูปเสือสีแดงเฮ็ดจังซี่นะครับแล้วก็ทั้งช่อง YouTube hagna Channel นะครับพี่น้องเพจปลอมนะครับทั้งเพจปลอมก็เริ่ม เริ่มลดเริ่มหายแล้วล่ะพี่น้องบ่าวท้าวบ่อยู่ซื่อๆแล้ว นะครับ เจ้าเอาไปผม ตามเจ้าเอาไปผมตามนะครับเนาะแต่ว่าคลิปจุเนื้อนี่ บ่าวท้าวสิบ่เอาขึ้นเพจนะครับบ่าวท้าวบ่ขึ้นเพจบอกพี่น้องไว้เลยไปเห็นนี่คือของปลอมพี่น้องแจ้งข่าวแจ้งข่าวมาอยู่ในทั้ง ข้อความแชทเพจนะครับกะคือบ่ค่อยได้เปิด คือ สองสาม มื้อจังได้เปิดกะขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่แจ้งมาแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่าวท้าวเบิ่งช้าแล้วก็ตอบช้าเนาะเพิ่นแจ้งมาว่าเห็นเอาไปถ่ายทอดสดเป็นคลิปจุเนื้ออ่าหม่องนั่นหม่องนี่แถมนะครับ เอาไปอ่าเพื่อ ชักชวนเล่นนั่นเล่นนี่บ่าวท้าวบ่เคยนะครับเล่นการพนอกพนันบ่าวท้าวบ่เคยแนะนำนะครับบ่าวท้าวบ่เคยเชิญชวนนะครับ นะก็ฝากพี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะผมไปอ่าน บอกง่ายๆว่า ไปเบิ่งเนาะคอมเมนต์พี่น้องก็ยังคือถาม คือคอมเมนต์ไปไปถามนี่คือแบบปกติพี่น้องก็ยังยังเบิ่งบ่ออกว่าอันเป็นของจริงของปลอมนะครับก็ <laughs> บ่าวท้าวก็เว้าสู่คลิปนี่แหละเอ้าเว้าให้พี่น้องฟังเพราะว่าผู้เพิ่นมาก่อนมาหลังอ่าผู้เพิ่นมาทีหลังเพิ่นอาจจะบ่ฮู้นะครับก็ ฝากพี่น้องนะครับฝากพี่น้องสู่ทุกคนนะครับสำหรับบ่าวท้าวเองนะครับมีมีสองช่องทาง นะครับที่บ่าวท้าวสิเอาวิดีโอลงนะครับก็คือทางช่อง Hagna Channel ช่องช่อง Hagna Channel ทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage บ่าวท้าวภาษาไทยแล้วก็คำว่า Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับผู้ติดตามในอ่า YouTube ผมนะครับ YouTube นะก็ประมาณสองล้านนิดๆนะครับแล้วก็ผู้ติดตามในช่อง อ่า Facebook แฟนเพจก็ประมาณสามล้านนิดๆนะครับนี่คือช่องจริงทาง TikTok บัดที่นี่ TikTok บ่าวท้าวบ่ได้เล่น ช่องที่พี่น้องเห็น อาจจะเป็นโลโก้อาจจะเป็นรูปบ่าวท้าวแต่บ่แม่นของบ่าวท้าวเด้อครับเด้อเพิ่นก๊อปไป นะครับพี่น้องก็แจ้งมาหลายอยู่พี่น้องก็ อ่าไปเห็นว่าเขาด่าเขาหยังพี่น้องครับ เอาไปก็เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายเนี่ยมีความผิดนะครับเศร้าใดเศร้าเด้ออาจจะเป็นช่องอ่าอาจจะเป็นคนต่างประเทศนะครับ ที่ที่บ่าวท้าวเว้าก็คือบ่แม่นว่าหยังดอกนะ เอาไปแล้วมันดีก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าเอาไปนี่เขาด่าสะด่าไส้นะครับมันก็มันก็บ่แม่นนะครับเอาไปเฮ็ดผู้อื่นเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายนะครับโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะ อ่าบ่าวท้าวบ่อยากระบุว่าเป็นทางใดแต่เบิ่งจากภาษาแล้วเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับอ้อมแอมนี่ละ อ่าอ้อมแอม เขามาก็ว่าอู้แฟนคลับแฟนคลับบ่แม่นหรอกพี่น้อง มาก๊อปเลย <laughs> บ่าวท้าวฮู้อยู่ <laughs> เนาะอ้าวเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องที่ไลค์ที่แชร์นะครับทุกคลิปนะครับตั้งแต่โดนๆเรื่อยมาเนาะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ